เออ
ก็หลวงตาบอกว่าแบบ ห่วงแล้วก็ห่วงห่วงลูกสาวอะค่ะ
เออ
ก็เลยดูแล้วก็เห็นว่าแบบเออใจเราชอบวิ่งไปเรื่องของเขาเหมือนเหมือนเป็นตัวเราอีกคนนึงเลยอะค่ะ
เนี่ยก็คืออีแอบไปแอบไปหาเขาเลยแอบไปหาลูก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างเช่นกายเราเนี่ยขันธ์ห้าทำกับข้าวอยู่
ใช่ค่ะ
ขันธ์ห้าทำกับข้าว แต่ตัวยึดถือเนี่ยตัวในอ่ะอีแอบเนี่ยมันแล่นไปหาลูกแหละ
ใช่ค่ะใช่
มันคนละตัวกันนะกายก็ทำกับข้าวไปอ่ะ แต่อีแอบภายในอ่ะ มันส่งจิตออกนอกไปแล้วมันไม่อยู่กับตัวมันไปหาลูกแล้ว แอบแอบแอบไปหาลูกอย่างเงี้ยแอบไปยึดคนโน้นแอบไปหาคนที่รักคนที่ชังสิ่งที่รักสิ่งที่ชัง เนี่ยอีเนี้ยคือตัวอีแอบ แต่ถ้ามันตรงไปตรงมาเหลือแต่ไอ้ตัวเดียวเนี่ย พอไอ้ตัวเดียวนี้ตายไปก็ไม่มีไม่มีเหลือเลยไม่มีเหลือตัวอีแอบออกจากร่างให้เป็นทุกข์อีก ไม่ต้องไปเวียนว่ายตายเกิดอีกถ้ามันเหลือตัวเดียวตรงไปตรงมาคือตัวขันธ์ห้าตามปกติเนี่ยมันก็จะ มันก็จะ ตายแล้วก็ไม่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 มีตัวกระเด็นจากร่างในชีวิตปัจจุบันก็ไม่มีความทุกข์มันทุกข์ก็เพราะมีตัวอีแอบเนี่ยแอบรักแอบชัง แอบรักแอบชัง ถ้าไม่มีตัวอีแอบแอบรักแอบชังมันก็ไม่มีความทุกข์อะไรตรงไปตรงมา
แต่แต่ว่าเหมือนกับหนูก็ยังรู้สึกว่า ว่าว่าตัวเนี้ยยังเป็นเราอยู่เงี้ยค่ะ คือยังทำความทุกข์ให้กับเราอยู่เงี้ยค่ะ
ก็นั่นแหละก็เพราะว่า เออเรายึดถือไง เรายึดถือ ตัวในอ่ะเรายังไม่ได้เห็นตัวในว่าเป็นตัวสังขารปรุงแต่ง เลยเรายึดถือตัวในที่ซ้อนซ้อนตัวเราไว้ข้างในตัวหนึ่ง
อืม
เออเรายึดถือว่าเรามีเหมือนเหมือนมีสองตัว
ใช่ค่ะ
มีตัวในตัวหนึ่งที่มันทำงานไม่ตรงกับไอ้ตัวนอก
อ่า
ไอ้ตัวในมันเลยไม่อยู่กับตัวเลยเราอ่ะ
ค่ะ
มันวิ่งผ่านไปทั่ว
อืม
มันไม่อยู่กับตัวใจลอยบ่อยเรา
ค่ะ
เนี่ยเป็นคนเหม่อ เหม่อลอยเหม่อลอยบ่อยมาก อันนี้เวลา ชีวิตในประจำวันก็ทุกข์นะ
ค่ะ
ทุกข์เพราะความรักใคร่ห่วงใยผูกพันชีวิตก็เป็นทุกข์ ตายแล้วจะต้องไปเป็นทุกข์ต้องภพชาติต่อๆไปอีกเรียกว่ามีความเป็นอยู่ในทุกข์ทั้งในภพชาตินี้และทุกข์ในภพชาติหน้าภพชาติต่อๆไป ดังนั้น โอ้แต่ยากอยู่ของเราอะ ยาก เพราะมัน
มันเหมือนเป็นธรรมชาติของ
มันเต็มไปด้วยความรักและความชัง
ธรรมชาติของจิตใจมันเหม่อลอย
ความคับแค้น อืมเดี๋ยว
ค่ะก็เลยขอคำแนะนำหลวงตา
เอ้ยเอาไงดีเดี๋ยวมันเก็บไว้ทั้งความรักและความชัง เก็บทั้งเรื่องราวในอดีต ทุกอย่างเราจะเก็บเอาไว้หมดข้างในใจมันมีห้องเก็บสร้างสร้างเครื่องเก็บสร้างห้องเก็บ สร้างแอปเก็บไว้เขาเรียกอะไรนะ เก็บเอาไว้เหมือนโทรศัพท์มือถือหรือพวกอะไรนะ Google อะไรเขาไปเก็บไว้ในคลาวด์เลย เราไปสร้างที่เก็บไว้ซะแล้วสร้างเก็บตัวเราแล้วเอาตัวเราไปเก็บเรื่องราวทุกอย่างทั้งความรักความชัง ต้องเห็นว่าไอ้ที่ไปเก็บไว้ห้องที่สร้างไว้ทั้งตัวเราเนี่ยก็เป็นตัวปรุงแต่งภายในเนี่ย เป็นตัวปรุงแต่งเป็นตัวปรุงแต่งไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงหรอก เราไม่ได้มีตัวตนที่เที่ยงแท้อยู่จริงเดี๋ยวก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายผุพังสลาย ต้องพิจารณา พิจารณา พิจารณาความตายว่าพอถ้าเราพิจารณาความตายแล้วมันก็จะมันจะยึดถืออะไรได้คนตายแล้วมันจะเนี่ย ถ้าเราตายตอนนี้เราก็จะยึดถืออะไรได้ เรารักใคร่ห่วงใยผูกพันกังวลเราออกไปโดนรถชนตายโครม เราห่วงใยเข้าไงก็มันก็ห่วงใยไม่ได้แล้วมันตายแล้วเนี่ย แต่เราไม่เข้าใจอันเนี้ยพอตายแล้วมันก็ต้องมีตัวเราอีกตัวหนึ่งกระเด็นออกจากร่างไปไปห่วงใยเขาไปอยู่กับเขา แล้วมันทุกข์แสนสาหัสเพราะไม่มีใครเห็นเรา นั่นแหละคือไอ้ตัวยึดถือเพราะสิ้นยึดถือพวกไอ้ตัวนี้ไม่มีหรอก มันมีเพราะปรุงแต่งขึ้นมา เหมือนอย่างเงี้ยกลางวันเนี่ยเราออกไปเดินได้ข้างนอกเนี่ยนอกศาลาเนี่ยเดินออกไปเดินได้พอตกคืนเนี่ยออกไปเดินนอกศาลาบางคนไม่กล้าออกออกไปเดิน มันมืด จากไม่มีอ่ะไม่มีผีพอตกกลางคืนอ่ะปรุงปรุงผีเป็นตัวเลย แล้วเราก็กลัวผีจริงๆทุกข์กับผีจริงๆอันนี้ก็คืออันเดียวกัน จากไม่มีตัวเราแล้วเราก็ปรุงเป็นผีตัวเราขึ้นมาในตัวเรา และคนที่ทุกข์ก็คือผีที่ที่ปรุงอยู่ในตัวเรานี่แหละ ไอ้ตัวขันธ์ห้ามันไม่ได้ทุกข์หรอก ขันธ์ห้าเป็นเรื่องของความแก่ความเจ็บความตายเป็นเรื่องตามปกติแต่ไอ้คนทุกข์มันคือไอ้ตัวในนี่ไอ้ตัวยึดถือนี่ยึดถือทั้งตัวเราและยึดถือทั้งผู้อื่นเนี่ย คือไอ้ตัวที่ปรุงขึ้นมาว่าเรามีตัวตนนี่แหละมันก็เลยปรุงเอามีตัวเรามันก็เลยมีเขามีเรามีเขามันก็เลยรักทั้งตัวเราและรักทั้งเขา ไม่มีตัวเรามันก็ไม่มีตัวเขา ไอ้ตัวเราเนี่ยก็ปรุงขึ้นมาก็เหมือนปรุงผีขึ้นมาจากไม่มีแล้วก็ปรุงผีเป็นตัวแล้วเราก็กลัวผีจริงๆแล้วเราก็ปรุงผีเป็นตัวเราขึ้นมาจริงๆในใจ แล้วเราก็ยึดตัวผีตัวผีตัวเราจริงๆในตัวเราเนี่ย เหมือนในกายเนื้อเนี่ยก็นั่งคุยกับหลวงตาแต่ข้างในมีผีตัวเราอีกตัวหนึ่ง ซ้อนตัวเราอยู่ด้วยความยึดถือไว้เหมือนกับว่าเราเนี่ยออกไปข้างนอกไม่กล้าออกไปเพราะเราปรุงผีเป็นตัวไว้ ครั้นหลวงตาบอกว่าหลวงตาก็อยากจะเห็นเหมือนกันมาช่วยพาหลวงตาไปชี้ดูหน่อยที่ผีอยากจะเห็นว่าผีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง ชี้ได้ไหม เออชี้ไม่ได้นะเพราะมันเป็นความปรุงแต่ง เนี่ยเราต้องเห็นว่าผีตัวเราในตัวเรานี่เนี่ยมันเป็นความปรุงแต่งเหมือนที่ปรุงแต่งผีขึ้นมามันไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงแต่เราปรุงแต่งผีตัวเราซ้อนในในกายเนื้อไว้ ถ้าเราปรุงอย่างเนี้ย มันก็มีผีตัวเราเนี่ยไปเกาะเกี่ยวผู้อื่นหมดเลยทั้งความรักและความชัง พอตายแล้วผีตัวเราก็ไปอยู่อย่างนั้นจริงๆ ไปรับบาปเคราะห์กรรมจริงๆแล้วแต่ ที่ว่า บาปเคราะห์กรรมจะพาเป็นไป บุญและบาป ต้องพิจารณา ให้เห็นว่าสังขารไม่เที่ยงสังขารกายก็ไม่เที่ยงสังขารจิตก็ไม่เที่ยงรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยง เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ใช่ตัวตนคงที่ ไม่ใช่ตัวเราคงที่ลูก สามีภรรยาเรื่องราวคนอะไรทั้งหลายก็ไม่ใช่ตัวตนคงที่ มันเป็นของไม่เที่ยง มีชีวิตอยู่ได้แค่ชั่วคราวก็ต้องดับไปหมดสิ้น ต้องพิจารณาความตายบ่อยๆเนาะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะหลวงตา
อ้าวโยมว่าไงข้างหลัง
กราบนมัสการหลวงตาเจ้าค่ะ สิ่งที่หลวงตา พูดมาเนี่ยนะคะ ก็ฟังแล้วเข้าใจได้มากขึ้น แล้วก็รู้ว่าตัวเองก็มีสติอยู่กับตัวเองมากขึ้น หมายความว่าอาจจะเป็นเพราะว่า รู้ว่ามีการปล่อยวาง ได้ แล้วก็ รู้ว่าคำว่าสักแต่ว่า รู้ ก็ ชัดเจนมากขึ้นนะคะ
มันเป็นความรู้ความเข้าใจที่ชัดเจนมากขึ้น แต่ภายในใจอ่ะ ภายในใจลึกๆมันยังไม่ถึงใจ คือยังไม่ถึงใจที่สิ้นความยึดมั่นถือมั่น มันยังมีความยึดมั่นถือมั่น ว่า ตัวเราจะไปเอาอะไรไปได้อะไรไปเป็นอะไร ยังมีความยึดมั่นถือมั่นว่าตัวเราจะนิพพาน จะเอาตัวเราไปนิพพาน แล้วตัวเราก็เลยยึดมั่นถือมั่นห่วงใย ในโลกได้ห่วงใยลูก ห่วงใยคนนั้นคนนี้ได้ เพราะว่ามันตัวเดียวกันตัวที่เราจะเอาตัวเราไปเอานิพพาน กับตัวที่ห่วงใยใดๆในโลกก็ตัวเดียวกัน ถ้าเรายังห่วงใยเยื่อใยเพื่อนิพพาน ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวเดียวที่เราห่วงใยเยื่อใยคนในโลกนี้ เราต้องเห็นว่าไอ้ตัวที่ห่วงใยรักใคร่ผูกพันพัวพันแม้แต่ตัวที่ห่วงใยพระธรรมหรือห่วงใยพระนิพพานไอ้ตัวนี้เป็นตัวปรุงแต่ง เป็นตัวสังขารเป็นตัวปรุงแต่งเป็นตัวเกิดดับเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ใช่เป็นเราเป็นตัวเราเป็นตัวตนของเราจึงไม่มีตัวเราไปได้ตัวเราไปถึงตัวเราไปเป็นตัวเราไปบรรลุ หรือตัวเราไม่บรรลุมีแต่สังขารเท่านั้นที่เกิดขึ้น และสังขารเท่านั้นที่ดับไปนอกจากสังขาร ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรดับไป พุทธเจ้าตรัสว่าสังขารไม่เที่ยงเป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่า พระองค์จึงกล่าวว่า มีแต่ความทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นมีแต่ความทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่มีแต่ความทุกข์เท่านั้นที่ดับไป นอกจากทุกข์แล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากทุกข์แล้วไม่มีอะไรตั้งอยู่นอกจากทุกข์แล้ว ไม่มีอะไรดับไป สังขารเป็นทุกข์ พ้นจากสังขารเนี่ย จึงพ้นจากทุกข์ แต่โยมยัง ยึดถือเป็นตัวเป็นตนอยู่ ยึดถือเป็นตัวเรา มันก็เลยยังเอาตัวเราไปดิ้นรน เอาไปปรุงแต่งเอาพยายามจะทำอะไรเป็นอะไรอยู่ เพื่อให้ตัวเราเนี่ยไปได้ไปถึงไปเป็นอะไรไปบรรลุอะไร ต้องเห็นจริงๆด้วยใจของเรา ว่า เรายังหลงไปกับสังขารปรุงแต่งเพราะยึดถือเป็นตัวเราดังนั้นความที่เราเนี่ยมันมีคิดปรุงแต่งมีตัวเราไปกระทำอะไรเพื่อเป็นอะไรเห็นว่ามันเป็นสังขารปรุงแต่งรู้ออกมาจากใจจริงๆมีแต่สังขารเท่านั้นที่ปรากฏขึ้น ในความไม่มีอะไรแล้วก็ดับหายไปในความไม่มีอะไร ทั้งความที่มีอะไรที่เรียกว่าสังขารและความไม่มีอะไรที่เรียกว่าวิสังขารเนี่ยรู้แจ้งแก่ใจว่าสิ้นผู้เสวยสิ้นผู้ยึดมั่นถือมั่น ไม่มีผู้ใดเสวย ไม่มีตัวเราเสวย ไม่มีตัวเรายึดมั่นถือมั่นทั้งสังขารและวิสังขาร เมื่อสิ้นผู้เสวยสิ้นตัวตนของผู้เสวยมีแต่สังขารเกิดขึ้นและสังขารที่ดับไปหรือมีแต่สังขารเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองไม่ว่าจะเป็นสังขารกุศลอกุศลหรือเป็นกลางๆมีแต่สังขารเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองไม่มีตัวเราทำเกิดและไม่มีตัวเราทำดับไม่มีตัวเราหลงไปกับอะไร ผู้ที่จะหลงได้ในปัจจุบันขณะ ย่อมเป็นสังขารปรุงแต่ง แต่ธรรมชาติที่สิ้นหลงแล้วสิ้นยึดถือแล้ว ไม่ยึดถืออะไรเลย ไม่พยายามไปเป็นอะไรไปได้อะไรไปเอาอะไรไปถึงอะไรเลย มีแต่ปล่อยให้สังขารเขาเกิดเองดับเองไม่มีใครไปยึดถือไม่ใช่ตัวเราปฏิบัติไม่ยึดถือ แต่ไม่ยึดถือตัวเรา เพราะตัวเราเป็นสังขารทั้งตัวกายก็เป็นสังขาร เจตสิกก็เป็นสังขารจิตผู้รู้ก็เป็นสังขาร ตัวเราทั้งตัวทั้งกายทั้งเจตสิกและจิตผู้รู้ก็เป็นสังขารปรุงแต่งทั้งหมด ไม่เที่ยงเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตายึดมั่นถือมั่นไม่ได้ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของของเรา ไม่มีอะไรเลย ที่เป็นของของเราที่แท้จริง ต้องพิจารณาให้ลงแก่ใจ ใจมันจึงสิ้นยึดถือ แล้วก็อยู่กับความ รู้แจ้งแก่ใจว่าไม่ยึดไม่ยึดถืออะไรเลยในตัวเรา ไม่ยึดถือกาย ปล่อยให้มันมีสภาพค่อยๆสิ้นไป ลมหายใจเข้าออกเป็นเครื่องปรุงแต่งกาย ก็ปล่อยให้ลมหายใจเนี่ยมันเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองรู้แจ้งแก่ใจว่าไม่มีผู้ใดยึดถือความเกิดดับคือเครื่องปรุงแต่งกายเครื่องปรุงแต่งชีวิตเมื่อสิ้นลมหายใจร่างกายชีวิตก็ดับลง แต่ไม่มีผู้ใดกังวล ปล่อยให้ลมหายใจเนี่ยเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองไม่มีตัวเราไปทำให้ลมหายใจเกิด ไม่มีตัวเราไปไล่ดับลมหายใจมีแต่ลมหายใจปรุงแต่งเกิดเองดับเองเกิดเองดับเอง ผู้ยึดถือไม่มี ถ้าเราชัดเจนจากใจในเรื่องลมหายใจแล้วเรื่องอานาปานสติ เราก็จะชัดเจนเรื่องจิตเพราะว่าจิตเจตสิกปล่อยเขาเกิดเองดับเองเหมือนดั่งลมหายใจ เขาเกิดเองดับเองเกิดเองเหมือนดั่งลมหายใจเข้าออก โดยไม่มีผู้ไปอะไรอะไรกับ จิตเจตสิกนั่นเลยในทุกปัจจุบันขณะ เหมือนกับไม่มีผู้ไปอะไรอะไรไม่มีผู้ไปยึดถือลมหายใจเข้าออกปล่อยให้ลมหายใจเข้าออกที่เป็นเครื่องปรุงแต่งกายปรุงแต่งชีวิตเขาเกิดเองดับเองเกิดเองดับเอง จิตเจตสิกก็เหมือนกันเป็นสิ่งที่เกิดเองดับเองเกิดเองเขารู้เองปรุงแต่งเองรู้เองปรุงแต่งเองไม่ใช่ตัวเราเป็นคนรู้ไม่ใช่ตัวเราเป็นคนคิดปรุงแต่ง แต่ เขารู้เองรู้ตั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจของเขาเองแล้วก็มีเจตสิกเข้าประกอบการทำงานเอง เขาจึงเป็นสิ่งที่ทั้งรู้เห็นเอง แล้วก็เกิดเอง ดับเองเกิดเองดับเอง ดูแจ้งแก่ใจว่าไม่มีผู้ใดยึดถือเลย มีแต่ธรรมชาติที่เกิดเองดับเองทั้งกายและจิตเจตสิก อยู่กับความรู้แจ้งแก่ใจเช่นนี้ โดยไร้ตัวตนของผู้ยึดถือ
กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ